MACO Sharing Podcast อัปเดตเทรนด์การตลาดทั่วโลกใน ห้า นาที
สวัสดีค่ะ กลับมาพบกับ MACO Sharing Podcast นะคะ อี พี นี้เราก็มาถึง อี พี ที่ หนึ่งร้อยสิบเอ็ด กันแล้วนะคะ กลับมาพบกับหัวข้อเรื่อง ห้า อันดับเทรนด์เทคโนโลยีที่จะกำหนดรูปแบบอุตสาหกรรมในปีนี้ค่ะ อย่างแรกนะคะก็คืออุตสาหกรรม Metaverse ค่ะ ที่เข้าสู่กระแสหลักเป็นที่เรียบร้อยแล้วนะคะในช่วงหลายทศวรรษที่ผ่านมากระบวนการทำงานที่เป็นดิจิทัลเนี่ยเรียกว่ากลายเป็นจุดสนใจเลยละค่ะ ถึงกระนั้นนะคะ กระบวนการทำให้พนักงานเนี่ยแถวหน้าเป็นดิจิทัลมากยิ่งขึ้น ซึ่งคาดว่าจะกินสัดส่วนที่ประมาณกว่า แปดสิบเปอร์เซ็นต์ ของแรงงานทั่วโลกเลยนะคะ ที่เป็นดิจิทัลค่ะ และนี่นะคะก็ถือเป็นเพียงจุดเริ่มต้นเท่านั้น ยังมีศักยภาพมหาศาลนะคะ ในการปรับปรุงประสิทธิภาพของ value chain ทางอุตสาหกรรมทั่วทั้งอุตสาหกรรมเลยละค่ะ โดยเฉพาะอย่างยิ่งนะคะ เมื่อเราเนี่ยต้องสนับสนุนพนักงานแถวหน้าด้วยเครื่องมือดิจิทัลหรือว่า Solution เอ อาร์ เอ็ม อาร์ นะคะ เพื่อสร้างพื้นฐานสำหรับอุตสาหกรรม Metaverse เนี่ย ก็จะช่วยให้พนักงานแถวหน้านะคะ มีประสิทธิภาพมากขึ้น รวมไปถึงยังปรับปรุงความพึงพอใจทั้งของพนักงานแล้วก็ของลูกค้าด้วยล่ะค่ะ ยิ่งไปกว่านั้นนะคะ อย่างเทคโนโลยีสวมใส่แบบ Hand Free ไม่ว่าจะเป็นแว่นตาอัจฉริยะ หรือว่าซอฟต์แวร์ที่รองรับ เอ อาร์ เนี่ย ก็จะยังคงได้รับการปรับปรุง แล้วก็พัฒนาอยู่เรื่อยๆนะคะ เพื่อทำให้ง่ายต่อการทำงานของเราค่ะ แล้วก็สะดวกสบายมากยิ่งขึ้นค่ะเทรนด์ที่สองนะคะ ก็คือ Augmented Reality นะคะ การเชื่อมโยงโลกดิจิทัลและโลกแห่งความเป็นจริงเข้าด้วยกันค่ะ จากความไม่แน่นอนทางเศรษฐกิจในปัจจุบันนะคะ องค์การต่างๆ หรือว่าบริษัทต่างๆเนี่ยกำลังมองหาการใช้เวลาแล้วก็รวมไปถึงทรัพยากรของพนักงานเนี่ยอย่างมีประสิทธิภาพมากยิ่งขึ้นนะคะ นายจ้างจำนวนมากเนี่ยจึงมองหาเทคโนโลยีขั้นสูงค่ะ ไม่ว่าจะเป็นอุปกรณ์สวมใส่ เอ อาร์ หรือว่า เอ็ม อาร์ อย่างที่เราได้กล่าวไปในข้างต้นนะคะ เพื่อให้บรรลุจุดเป้าหมายขององค์กรค่ะ ยิ่งกว่านั้นนะคะ ขณะนี้เนี่ยเรียกว่า เอ อาร์ เนี่ยถือว่าอยู่นอกวงโคจรการโฆษณาของ Gartner นะคะ เนื่องจากได้พัฒนาจากเทคโนโลยีเพื่อการรับชมเนี่ยไปสู่เทคโนโลยีเพื่อการใช้งานแล้วล่ะค่ะ ซึ่งจะแตกต่างจาก วี อาร์ นะคะ ที่สามารถสร้างสภาพแวดล้อมเสมือนจริงที่สมจริงได้ โดย เอ อาร์ เนี่ยก็จะสามารถเพิ่มฉากในโลกแห่งความเป็นจริงเข้าไปด้วยล่ะค่ะ ต่อกันที่เทรนด์ที่สามนะคะ เอ ไอ หรือว่าปัญญาประดิษฐ์นะคะ เป็นตัวขับเคลื่อนการเติบโตระลอกใหม่เลยล่ะค่ะ ในขณะที่ธุรกิจเนี่ยต้องการเพิ่มประสิทธิภาพการดำเนินงานในแต่ละวัน หรือว่าทำให้กระบวนการการทำงานเนี่ยเป็น system หรือว่าเป็นระบบมากยิ่งขึ้นนะคะ เอ ไอ ก็พิสูจน์ให้เราเห็นแล้วนะคะว่า Solution เอ ไอ เนี่ยมีแนวโน้มในการที่จะเพิ่มคุณค่า แล้วก็รวมไปถึงอัลกอริทึมของ เอ ไอ เนี่ยเขายังมีความสามารถในการเรียนรู้ด้วยตนเองนี่นะคะ ถือว่าเป็นตัวเปลี่ยนเกมสำคัญสำหรับ Digitalization เลยที่จะสามารถสร้างมูลค่าเพิ่มให้กับธุรกิจได้ทันทีค่ะ ทั้งนี้นะคะ ธุรกิจต่างๆเนี่ยก็เริ่มตระหนักถึงความสามารถของ เอ ไอ กันมากขึ้นนะคะ ว่าสามารถที่จะทำงานร่วมกับ Workflow ได้นะคะ ซึ่งรวมไปถึงการดำเนินการในการประเมินการตรวจสอบผ่านการจดจำภาพนะคะ นอกจากนี้เนี่ยที่สำคัญเลยนะคะ ยังลดความน่าจะเป็นในเรื่องของข้อผิดพลาดของมนุษย์เราอีกด้วย แล้วก็ยังเพิ่มความคล่องตัวในการทำงานให้กับพนักงานค่ะ จะเห็นได้ว่าบริษัทต่างๆเนี่ยก็เริ่มใช้ประโยชน์นะคะ จากการผสมผสาน เอ ไอ แล้วก็ เอ อาร์ เข้าด้วยกันนะคะ ในแง่ของเรื่อง Safety ต่างๆนะคะ เพื่อป้องกันอันตรายจากการทำงานค่ะ เทรนด์ที่สี่นะคะ ความร่วมมือแล้วก็การเข้าซื้อกิจการเนี่ยกำลังเร่งการเปลี่ยนแปลงดิจิทัลค่ะ ความร่วมมือนะคะ ถือว่าเป็นเครื่องมือที่ยอดเยี่ยมในการขยาย แล้วก็เข้าถึงความสามารถในการใช้งานของผลิตภัณฑ์หรือว่าบริการ ในขณะเดียวกันเนี่ยก็ยังเป็นประโยชน์ต่อ end user อีกด้วยนะคะ ซึ่งไม่ต้องค้นหาผู้ขายหลายรายนะคะ เมื่อมีการรวมโซลูชันของแต่ละองค์กรหรือว่าบริษัทเข้าด้วยกันเนี่ย อย่างไรก็ตามนะคะ ในขณะที่เราเนี่ยกำลังก้าวผ่านช่วงเวลาที่เศรษฐกิจปั่นป่วนเช่นนี้นะคะ ความร่วมมือหรือว่า partnership ต่างๆเนี่ยจึงกลายเป็นสิ่งสำคัญมากๆค่ะ นอกจากนี้เนี่ยองค์กรจำเป็นจะต้องที่จะทำมากขึ้นนะคะ แล้วก็ใช้ทรัพยากรให้น้อยลงโดยการมองหาเทคโนโลยีหรือว่า Data เพื่อทำให้ประสิทธิภาพการทำงานเนี่ยดียิ่งขึ้น แล้วก็ได้ผลลัพธ์ที่ดีค่ะ เทรนด์สุดท้ายนะคะ ก็คือเรื่องของการขยายการเชื่อมต่อหรือว่าการทำงานแบบไฮบริดค่ะ จากโรคโควิด สิบเก้า นะคะ เราก็จะได้เห็นว่ามีการเปลี่ยนแปลงในเรื่องของวิวัฒนาการของการดำเนินธุรกิจในหลายๆแห่งนะคะ อาจจะมีการเปลี่ยนมาการด้วยการใช้เทคโนโลยีใหม่ๆนะคะ นอกจากนี้ก็ยังมีในเรื่องของการสร้างโอกาสมากมาย ในเรื่องของซอฟต์แวร์ที่จะมาเติมเต็มช่องว่างในโลกไฮบริดค่ะ ซึ่งเรานะคะก็ควรที่จะรักษาเสถียรภาพของกลยุทธ์ใหม่ๆนี้นะคะ เพื่อช่วยธุรกิจต่างๆเนี่ยหันมาใช้แนวทางที่ยั่งยืนมากยิ่งขึ้นในการตอบสนองต่อเป้าหมายการเปลี่ยนแปลงทางดิจิทัลในระยะยาวค่ะ โดยตั้งแต่การเริ่มต้นใช้งานแล้วก็ไปจนถึงการฝึกอบรมเพื่อสร้างประสิทธิภาพแล้วก็ประสิทธิผลได้ดียิ่งขึ้นทั้งการทำงานระหว่างซอฟต์แวร์ฮาร์ดแวร์นะคะ ในการส่งข้อมูลในเวลาหรือว่าสถานที่ที่เหมาะสมนะคะ แนวโน้มดังกล่าวนะคะ ก็จะถูกเร่งตัวขึ้นในปีนี้ค่ะ เนื่องจากเทคโนโลยีอย่าง เอ ไอ แล้วก็ เอ อาร์ เนี่ยเติบโตยิ่งขึ้นแล้วก็พัฒนายิ่งขึ้นนะคะ นี่นะคะก็จะช่วยสร้างแพลตฟอร์ม หรือว่าองค์กรที่มีประสิทธิภาพนะคะทำให้องค์กรสามารถเชื่อมต่อกันได้ทั้งหมดนะคะ ไม่ว่าที่จะอยู่สถานที่แห่งใด ซึ่งจะนำไปถึงในเรื่องของการประหยัดต้นทุน แล้วก็เพิ่มผลผลิตรวมไปถึงเพิ่มความพึงพอใจให้กับทั้งพนักงานแล้วก็ลูกค้าด้วยละค่ะ ก็จบกันไปแล้วนะคะสำหรับเทรนด์วันนี้กับ ห้า เทรนด์เทคโนโลยีที่จะกำหนดรูปแบบของอุตสาหกรรมในปีนี้ค่ะ ก็ต้องขอขอบคุณบทความดีๆแบบนี้นะคะ จาก อินเดีย เอ ไอ ดอท จี โอ วี ดอท ไอ เอ็น ค่ะ สำหรับสัปดาห์หน้ามาโก้จะกลับมากับพร้อมกับเรื่องอะไรกดติดตาม MACO Sharing Podcast เอาไว้ได้เลยค่ะ สวัสดีค่ะ